แต่จะเป็นคันแรกในประเทศดีกว่า มีแนวอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีตังค์ด้วย เบรกมือแม่งหลุดคามือกูออกมาเลยไอ้เหี้ย แม่งไม่มีที่ชาร์จแบต
รายการนี้อาจจะมีเนื้อหาและคำพูดหยาบคาย เด็กๆไม่ควรดู หรือถ้าอยากจะดูก็หาผู้ใหญ่มาดูด้วย ที่สำคัญไม่เหมาะกับคนโลกสวย
เอาละครับต้อนรับเข้าสู่รายการ What the Fast นะครับ วันนี้พี่เพชรจ้าเนี่ยจะพามาดูรถไฟฟ้าที่น่าสนใจมาก ๆ สายรถวินเทจนะครับ อาจจะต้องกรี๊ดเลย วันนี้เราได้มายืมสถานที่ที่ OSK ก็เป็นโชว์รูมที่นำเข้ารถจากต่างประเทศนะครับ วันนี้ครับเราจะมาดูเจ้า Volkswagen ID.BUZZ นะครับ ย้อนยุควินเทจมาก ๆ ถ้าเกิดสายลึก ๆ หน่อยเขาก็จะเรียกว่ารถตู้หน้า V ซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคายังสูงอยู่นะ พวกตัวปีลึก ๆ หายาก ๆ เนี่ยก็เห็นขายกันอยู่ 2-3 ล้านบาทนะครับ ซึ่งวันนี้ครับมันออกมาแล้วนะครับ เป็น generation ใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นไฟฟ้าเป็น EV 100% มาด้วยขุมพลัง 204 แรงม้านะครับ ในตลาดตอนนี้เนี่ยที่เราไปถ่ายๆกันเนี่ยก็จะมีของ BYD ซึ่งเป็นของจีนนะครับ แต่ยังไม่เอาเข้ามาขาย นอกจากตรงนั้นก็เห็นคันนี้นะครับ เป็นคันที่ 2 แต่จะเป็นคันแรกในประเทศดีกว่า ที่มันคือรถตู้จริง ๆ ที่เป็น EV 100% เรามาดูดีกว่าว่าภายในของ EV รุ่นใหม่ที่ทำแบบย้อนยุคกลับไปในคลาสสิกในปีแบบ 1,900 เท่าไหร่วะ ไปหาข้อมูลให้หน่อยก็แล้วกันไอ้รถตู้หน้า V นะครับ
จัดให้เลยเฮีย เจ้า ID.BUZZ ลำนี้ได้แรงกระตุกจิตกระชากใจจากโมเดล Volkswagen Type 2 ที่ถูกเรียกแบ่งเป็นหลากหลายประเภทตัวถังมาก ทั้ง Transporter Kombi Microbus Camper ในสหราชอาณาจักร Bulli ในเยอรมัน บัสในอเมริกา และโฟล์คหน้าวีในไทย เปิดตัวและวางจำหน่ายในปี 1950 หรือเมื่อ 73 ปีก่อนนั่นเองครับ
เรามาดูกันก่อนดีกว่ามาดูภายใน นี่คือครั้งแรกที่เฮียขึ้นมานั่งเหมือนกันนะ ข้างในเว้ยเป็นสี two-tone พวงมาลัยก็ดูแบบทันสมัยแล้วปี 2000 กว่านะครับมีแดชบอร์ดเล็กๆตรงนี้ แล้วก็มีจอกลางตามเทรนด์ของรถไฟฟ้านะครับเขาบอกว่าคันนี้เนี่ยเขาจะใช้วัสดุภายในที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการรักโลกนะครับ เป็นวัสดุจากท้องทะเลรู้สึกจะประมาณ 10% แล้วก็เป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับอีก 90% เดี๋ยวก็ให้กุญแจมาละกุญแจก็จะหน้าตาแบบนี้เชี่ยแลมโบกินี่สัตว์กุญแจเหมือนแลมโบเป๊ะเลย แล้วก็อยู่บริษัทเดียวกันนะ
มึงไม่คิดจะดีไซน์อะไรให้มันเพิ่มเติมเลยฮะ
นี่ตุ่มสตาร์ทน่าอยู่นี่กดละ เฮ้ยแม่งไม่มีเกียร์อ๋อเกียร์แม่งอยู่นี่เกียร์มือเกียร์อยู่ที่มือนะครับโอเคตัว D ตัว N ตัว R ด้านหน้าข้างหน้ามีที่ใส่น้ำข้างหน้านี้นะครับ2แก้วตรงนี้มีสาย USB ไม่ใช่เป็นหัวใหญ่ๆแล้วนะต้องเป็นไดซีเท่านั้น อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าหน้าจอทำอะไรได้บ้างฟังวิทยุ Radio Player Media Bluetooth Setting ข้างในเบาะมีที่วางแขน เฮียมี2ข้างเลย ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคือเวลาเรา setting เก้าอี้แล้วเนี่ยเวลาเปิดประตูปุ๊บเก้าอี้เขาจะถอยมาในตำแหน่งที่เรา setting เลยรุ่นนี้มี2แบบนะครับคือแบบประตูไฟฟ้านะครับกับประตูแบบ automatic นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตขยายความตรงนี้นิดนึงครับ ประตูของเจ้า ID.BUZZ เดิมจะให้มาเป็นประตูสไลด์ทั้งสองข้าง แต่สามารถอัปเกรดเป็นประตูไฟฟ้าภายใต้แพ็กเกจ Open and Close Package เป็นออปชันที่จะเพิ่มระบบเปิดปิดประตูด้วยไฟฟ้าทั้งสองด้าน เพิ่มไฟส่องสว่างที่มือเปิดประตู และประตูท้ายสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้ครับ
นะเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังครับ ขึ้นชื่อว่ารถครอบครัวกูว่าเขาต้องดีไซน์อะไรเผื่อลูกเล็กเด็กแดงนี่ไง ทำไงวะเนี่ยแม่งใช้วัสดุรักโลกด้วยไอ้เหี้ยแม่งหักคามือ เล่าเล่นๆเคยไปรีวิวแม็กลาเรนเว้ยเบรกมือเว้ยแม่งเป็นพลาสติกเบรกมือแม่งหลุดคามือกูออกมาเลยไอ้เหี้ย
ครับมันจะมีแกนกลางที่เป็นตัวดึง
แกนกลาง อ๋ออย่างงี้5 4 3 2อ๋อนี่ครับสำหรับครอบครัวแต่เทคเฮียนั่นก็ใช้ได้อยู่ชอบตรงที่ว่าด้านข้างของประตูเนี่ยมันมีที่ชาร์จแบตด้วยเว้ย มันเป็นปัญหาชีวิตมากเลยนะเว้ยโตโยต้าเอาผาดเวลไฟอะไรก็ตามแม่งไม่มีที่ชาร์จแบตมีตรงนี้ใช่ไหม ไอ้เหี้ยโวลต์แม่งบ้านเราเสียบไม่ได้ด้วยแปลงมาให้ก็ไม่มีอยู่เอาผาดต้องใช้ power bank อะมึงที่ดูกันอันนี้มีเสียบข้างประตูให้เลยสองข้างซ้ายขวา ข้างหลังนั่งได้ปะเนี่ย ดูเด้ โอ้เหี้ย กว้างมาก จริงๆแม่งใส่เก้าอี้ให้ก็ได้นะจริงๆแล้ว ข้างหลังก็มีที่ชาร์จแบต อันนี้ดึงมา ผูกไว้ตรงไหนวะเนี่ยลองดู อย่างนี้เหมือนให้หมาได้นะหมามานอนตรงนี้ได้ ก็คือเอาง่ายๆหลังจากที่สำรวจแล้วเนี่ยพี่ว่าน่าจะมีตัว7ที่นั่งด้วยเพราะว่าดูจากการดีไซน์แล้วเนี่ยด้านข้างมีลำโพงข้างหลังมีที่วางแก้วมีที่ชาร์จแบตมีที่วางแขนเนี่ยน่าจะดีไซน์เผื่อไว้อยู่แล้วสายชาร์จแบตนี่ครับชาร์จ1ครั้งวิ่งได้425กิโลนะครับถ้าเกิดเป็น fast charge เนี่ยครึ่งชั่วโมง 80% นี่ครับที่ชาร์จไฟด้วยนะครับ IQ Light เป็นแบบเอกลักษณ์สวยงามมากเลยนะ ดูทันสมัย คือทรงของเขาก็คือเป็นรถปีนู้นอะตรงรถตู้หน้า V นะ และสีเนี่ยจะเป็น two-tone แต่ว่าสิ่งที่มันได้ใหม่มาเนี่ยก็คือเรื่องของความเป็นไฟฟ้า interior ภายใน การดีไซน์เส้นสายของไฟ ล้อแม็กเนี่ยยังใกล้เคียงเลยนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเน้นเป็นกระทะ มันจะเป็นกระทะที่มันเป็นกลมๆเหมือนเตาหมูกระทะโค้งๆนะ อันนี้ทำอะไรได้ มึงว่ามันทำอะไรได้ไหม กดไปเหมือนมีเสียงอะไรแตกหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย นี่เมื่อกี้เสียงมันอยู่ตรงนี้ อ๋อ อันนี้เปิดทำไมครับเนี่ย อ๋อ น้ำปัดน้ำฝนนะ โอเค ตัวนี้ก็คือเห็นเลย เห็นแชสซีอยู่ตรงนี้เลยนะ ก็คือกันเอาไว้ตรงนี้เลย ดีว่ะ เสียงแบบกรึบเบาๆเลยนะ แต่ไอเสียงแกล็บเมื่อกี้คืออะไร ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน สำหรับคนที่ดูถึงตอนนี้นะครับ อยากรู้ราคาใช่ไหม 4,790,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ช่วยไม่ได้เฮียของพวกนี้มันอยู่ที่สไตล์ มันไม่ใช่แบบ ทุกคนจะมาขี่แบบนี้นะ มันต้องแบบเรย์แมคโดนัลล์นะมาริโอเมาเลอร์อะไรอย่างเงี้ย มันต้องแบบมีแนวอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีตังค์ด้วย ผมว่าขับไปไหนมีแต่คนมองนะ ก็อยู่ที่ว่าเลือกสีเอานะครับ ทาง OSK ก็มีหลายสี หรือว่าใครอยากได้สีอะไรก็มาสั่งออเดอร์ได้ เดี๋ยวขอมานั่งข้างคนนั่งบ้าง เนี่ยเปิดปุ๊บแม่งขยับเลยนี่ นี่ขยับแล้วขยับแล้วเห็นปะ อ่ะสมมุติว่ากูเป็นคนที่มานั่ง ความรู้สึกของกูก็รู้สึกว่าใหญ่ข้างหน้าแม่งกว้างมากเบาะไฟฟ้าเบาะไฟฟ้า ตรงนี้มีช่องให้มึงเก็บข้าวกะเพราได้จานหนึ่งเลยตรงนี้นะครับ วัสดุก็ดูแข็งแรงโอ้โหเก๊ะก็ใหญ่ ทัศนวิสัยดี แอร์เย็นเพลงเพราะ interior ก็จะเป็นแบบเดียวกับสีรถ two-tone ภายนอกที่เราได้เลือกมา จริงๆผมว่าน่าจะมี option เลือกด้วยนะเบาะเนี้ยว่าเป็นเบาะหนังทั้งหมด หรือว่าเป็นแบบนี้นะครับ ด้านข้างเป็นหนังนะครับ แต่ตรงกลางนี่เป็นวัสดุผ้า เหตุที่จะเป็นผ้าเนี่ยเป็นเพราะว่าเขา คิดถึงเรื่องของเวลาที่เราจอดรถตากแดดนะ ถ้าเป็นหนังเนี่ยเวลาตากแดดนานๆแล้วขึ้นมานั่งมันจะร้อนใส่กระโปรงสั้นๆเนี่ยหนังตรงขามึงเนี่ยอาจจะติดกับเบาะไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้เขาก็ช่วยคิดแก้ปัญหามาให้ละ ส่วนข้างหลังเดี๋ยวเราลองนั่งแล้วเราถอยสุดดูว่ามันกว้างแค่ไหน ข้างหลังนี่จะเป็นปรับมือ อ๋อ ได้อันนี้ละสุดที่ตรงนี้ แล้วถ้าเราเลื่อนเบาะหน้าไปอ่ะ ลองนี้ สำหรับเบาะหน้าก็มี Memory Seat ให้ 3 จุดนะครับ ขยับนี้ไปนี่กว้างละ อันนี้จริงๆเอาไว้กินข้าวทำงานเขียนอะไรก็แล้วแต่เรื่องของมึงดีครับ ที่จับเป็นแบบ เหมือนรถไฟฟ้าไง ก็โดยรวมครับโดยสรุปคันนี้เน้นดีไซน์ความแรงมอเตอร์อะไรเงี้ยก็จะอยู่ใน base ของมาตรฐาน standard นะครับ200 แรงม้าต้นๆ ส่วนราคาก็ น่าจะสมกับดีไซน์ของเขานะครับ เพราะว่าไม่มีรถตู้แบรนด์ไหนหรอกที่จะออกมาแล้วดูโดดเด่น แล้วก็ดูย้อนยุคแบบเจ้า Volkswagen ID.BUZZ คันนี้นะครับ ใครที่อยากจะได้รถเลยก็มาเจอกันที่ OSK ได้นะครับ 4,790,000 หมดเวลาแล้ว แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ใครอยากดูรถอะไร อยากให้ไปสัมภาษณ์แขกรับเชิญคนไหน เดี๋ยวเราจะตามไปนะครับ ใกล้ๆนี้ก็จะมีแขกรับเชิญอีกหลายคนเลยที่เฮียทยอยไปสัมภาษณ์นะครับ กลับมาเจอกันใหม่ครับกับรายการ What the Fast อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ